สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆนะครับ พระเครื่องราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกรับชมกันนะครับ วันนี้ก็มาพบกันใน อี พี ที่ แปดสิบห้า นะครับ วันนี้น่าจะเป็น แปดสิบห้า แปดสิบห้า แปดสิบหก ผมก็จำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมแจ้งนะครับสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรนะครับเนาะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง แล้วก็ ไลน์ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับ สแกนได้เลยนะครับพี่ๆนะ สแกน คิว อาร์ Code ก็จะแจ้ง ไลน์ได้เลยนะครับ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ ราคาถูกๆนะครับพี่ๆ มารายการที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ รายการที่หนึ่งครับพี่ๆ วันนี้ก็ มีหลากหลายรายการนะครับพี่ๆเลือกรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปให้เรื่อยๆนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นอันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็น พระซุ้มกอนะครับ เนื้อดินนะ เนื้อดินซุ้มกอนะครับ อันนี้เก่าๆนี่นะพี่ๆ สวัสดีพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ เอ่อ เนื้อจัดดีครับ องค์นี้ซุ้มกอนะครับพี่ๆ รายการที่หนึ่งนะครับ พระซุ้มกอ อันนี้เอาไปในราคา สามร้อย บาทครับพี่ๆ องค์นี้ขอ สามร้อย บาท พระซุ้มกอเนื้อเก่าดีนะ โหดูเลี่ยมแบบนี้นะครับ เอา สามร้อย บาทครับพี่ๆ พระซุ้มกอ นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆ รายการที่สองนะครับ รายการที่สอง เอ่อ จะเป็น องค์นี้ละกันนะครับ รายการที่สองจะเป็นหลวงพ่อพุ่มนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ จะเป็นหลวงพ่อพุ่มนะครับ วัดบางโค นะครับ นี่องค์นี้ สวยงามมากๆครับ รายการที่สองนี่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่ๆ หลวงพ่อพุ่มนะครับ วัดบางโค รายการที่สองนะครับ <coughs> อันนี้ขอในราคานะครับ ขอในราคา สามร้อย บาทครับพี่ๆ อันนี้ขอ สามร้อย บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ ลองดูนะครับ หลวงพ่อพุ่มนะครับ เอา สามร้อย บาท วัดบางคู่ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ รายการที่สามนะครับพี่ๆ จะเป็นเหรียญชินราชนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตเหรียญชินราชนะครับพี่ๆ ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชสวยงามมากๆครับ รายการที่สามนะครับ องค์นี้ นี่ครับพี่ๆ สวยงามมากๆเลยครับ องค์นี้เอา สามร้อย บาทครับพี่ๆ เป็นล็อกเก็ตชิน เอ่อ พระพุทธชินราชนะครับ เอา สามร้อย บาทครับ ลองดูนะ เพื่อสนใจยังไงนะครับพี่ๆ เป็นล็อกเก็ตนะครับ รายการที่สี่ รายการที่สี่นะครับ จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ รายการที่สี่ อันนี้ได้พระกิ่งหลวงพ่อเงินมาครับพี่ๆ รายการที่สี่ จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเงินนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นปีสิบห้า เป็นปีสิบห้านะครับ องค์นี้สวยงามมากๆแต่ สภาพผิวมีร่องรอยนะครับการ ใช้มาบ้างนะครับ เขย่ามีเสียงดังมากๆเลยครับพี่ๆ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้านะครับมีโค้ดนะครับมีโค้ดต่อ มีโค้ดนะครับพี่ๆนี่ครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้ พ่อเงินนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาห้าร้อยบาทเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า องค์นี้ขอห้าร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะ นี่ครับเอาห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าจะเป็นพระอันนี้ละกันนะครับพี่ พระวัดระฆังอ่าเขาเรียกอะไรนะระฆังหลังค้อนนะครับระฆังหลังค้อน ระฆังหลังค้อนจะเป็นสี่เหลี่ยมโลหะเล็กแบบนี้ครับพี่ ระฆังหลังค้อนนะครับเป็นโลหะเล็กๆแบบนี้ครับ นี่ครับสวยงามมากๆอันนี้ผมให้คู่กันไปเลยนะรายการที่ห้าเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆกับปูสุก ทรงคุดนะครับ นี่ กับระฆังหลังค้อนนะครับคู่นี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ นะครับสองรายการนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่ห้านะครับ เอาไปรายการที่หกนะครับพี่ๆรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นพระเอ่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม นี่ครับองค์นี้สวยมากๆครับพี่ๆรายการที่หกจะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับใบหน้าใบตาสวยงามมากๆครับพี่ๆนี่ครับตลับหนึ่งใบ รายการที่หกนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองเหลืองเก่านะ นี่ครับสวยงามมากๆครับ รายการที่หกหลวงพ่อเงินน่าจะมีมือรองนะครับองค์นี้ องค์นี้ขอในราคาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ขอสี่ร้อยบาท รายการที่หกนะครับ ขอสี่ร้อยบาทรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ด จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆหลวงพ่อเดิม สองสี่แปดสองนะครับองค์นี้จะเป็นสองสี่แปดสอง พ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสองแต่องค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับ หลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้ นี่ครับ สวยงามมากๆสองสี่แปดสองนะครับพ่อเดิม นี่ครับ ไม่รู้ว่าพิมพ์ A พิมพ์ B นะพี่องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่รายการที่เจ็ดนะครับเอาสี่ร้อยบาท นี่ครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เอาสี่ร้อยบาทหลวงพ่อเดิมนะครับ มีรอยจานนะครับพี่ๆ เอาสี่ร้อยบาท รายการที่ รายการที่เท่าไหร่นะ รายการที่ แปดนะครับ รายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิด อุปชาเกิดนะครับ วัดสะพาน อุปชาเกิดวัดสะพาน ผมไม่แน่ใจปีนะพี่นี่ แต่เก่าดีครับตรงนี้ อุปชาเกิดวัดสะพานนะครับ รายการที่แปด เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะ พระอุปชาเกิด นะครับ หรือหลวงพ่อเกิดนะ ถูกไหมผมไม่แน่ใจ วัดสะพาน เอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้นะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ ลองดูนะ เอาสี่ร้อยบาท รายการที่แปด รายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้า จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ รายการที่เก้าจะเป็น พระรอดนะครับ พระรอด รายการที่เก้าจะเป็นพระรอดนะครับ องค์นี้ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆ รายการเก้า เป็นพระรอดนะครับ เอาสองร้อยบาท นี่ครับ ลองดูนะ เผื่อถูกใจเท่าไหร่นะครับ เป็นพระรอดนะครับ รายการที่สิบ <coughs> รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้ครับพี่ สวยงามมากๆครับ องค์นี้เจ้าของเดิมบอกเป็นพิมพ์ พิมพ์เจดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับ โอ้โห แต่องค์นี้สวยสวยมากๆเลยครับพี่ๆ ขออนุญาตเอาผมแกะสร้อยมานะ ยังพอเปิดให้ชมได้นะครับพี่ๆนี่ สวยจริงๆครับองค์นี้ เนื้อจัดมากครับ มวลสารเพียบเลยพี่ๆรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบ นี่ครับ โอ้โห องค์นี้สวยมากๆครับ เนื้อ พิมพ์ อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นพิมพ์เจดีหรือเปล่านะ เพราะว่าลักษณะจะคล้ายๆ เจดีขึ้นไปนะครับ เป็น เป็นแหลมๆขึ้นไป เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าพิมพ์เจดีหรือเปล่า ที่บริเวณด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ค่อยๆ ซอเอาออกมาแป๊บหนึ่งนะพี่ๆ โอ้แต่วันนี้ถือว่าเจ้าของ ห่วงมากตอนแรกมันจะไม่ให้มานะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ ผมต้องค่อยๆ ดูด้านหลังนะครับพี่ๆ ด้านข้างนะครับ พิจารณากัน โอ้โห แต่เนื้อ เนื้อสวยมากครับองค์นี้พี่ๆ องค์นี้ขอส่องนานหน่อยถ้าพี่ๆชอบ สายสมเด็จนะ องค์นี้ไม่รู้ว่าพิมพ์เจดีหรือเปล่านะ เนี่ยครับ เนื้อพระนี่สุดยอดมากเลยพี่ๆองค์นี้เอาเก้าร้อยบาทครับพี่ๆลองดูนะ เพื่อถูกใจเท่าไหร่พระฝากมาเอาเก้าร้อยบาทเดี๋ยวผมจะใส่กลับเหมือนเดิมไม่ไม่เข้าที่เข้าร่องนั้น โอ้โหต้องนั่นดีๆเผื่อต้องไปคืนเจ้าของเขา โอเคนะครับพระสมเด็จเอาเก้าร้อยบาทละกันพี่ รายการต่อไป รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นพระปู่ทวดนะครับพี่ ปู่ทวดอันนี้เตารีดศูนย์ห้า เอ นะครับพี่พี่ อันนี้ศูนย์ห้า เอ โอ้โหนี้ฝุ่นในกรอบนะ ในกรอบในตลับนะครับ นี่ครับพี่พี่ เก่ามากๆครับ พระปู่ทวดเตารีดนะครับศูนย์ห้า เอ นะครับองค์นี้ รายการที่สิบเอ็ด นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆ หลวงปู่ทวดนะครับเตารีดนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทลองดูนะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆครับ ปู่ทวดพระสมเด็จ พระสมเด็จสิบเอ็ดเนาะปู่ทวดสิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามจะเป็น นี่แล้วกันนะครับรายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นพระ ปากน้ำนะครับพระปากน้ำ พระของขวัญปากน้ำนะครับพี่ๆพระผงสี่เหลี่ยมเล็กองค์นี้เหมือนจะลงชะแลกนะครับพี่ๆเหมือนจะลงชะแลกไหม ของขวัญปากน้ำนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆ พระของขวัญปากน้ำองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจยังไงลองดูนะ พระของขวัญปากน้ำนะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่นะครับสิบสี่จะเป็นพระปกนะครับพระปกใบมะขามนะครับหลวงปู่ทิมนะปกจ้อย นี่ครับพี่ๆ พระปกจ้อยตลับทำใหม่เกินนะ ราคานี้นะครับพี่ๆพระปกจ้อยหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สิบสาม สิบสี่นะครับโอ้โห นะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับตลับทำใหม่เกินแน่นอนนะพี่สวยงามมากๆครับ ปกหลวงปู่ทิมนะครับ เอาสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับเป็นพระซุ้มกอนี่ได้ตลับมาแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ รายการที่ สิบ สิบห้านะครับสิบห้าเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เอาสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้า นี่ครับ เอาสามร้อยบาทนะครับลองดูนะพี่ๆเพื่อถูกใจเท่าไหร่นะครับ รายการที่ สิบหกนะครับ รายการที่สิบหก จะเป็นพระจอบจอบใหญ่นะครับนี่องค์นี้หลวงพ่อเงินวังคาร เนื้อตุบตับเนื้อแบบเนื้อเก่ามากผมก็เรียกไม่ถูก ตุบตับมันต้องเป็นพระพระสมเด็จนะนี่องค์นี้สวยงามมากๆครับ นี่ครับเนื้อ เก่ามากๆเลยครับพี่ๆ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับพ่อเงินนะครับบางคารนะ องค์นี้สวยงามมากๆครับองค์นี้ขอในราคาหกร้อยบาทครับพี่ๆ องค์นี้ขอหกร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านได้สนใจนะครับลองดูนะ ขอหกร้อยบาทนะครับองค์นี้ เป็นจอบใหญ่นะครับเป็นจอบใหญ่ พ่อเงินนะครับบริเวณด้านหลังนะครับมีห่วงอยู่นะมีห่วงนะครับ ลองดูนะครับพี่ๆเผื่อถูกใจเท่าไหร่ รายการที่ สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ด ขออภัยนะครับพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆเป็นพระหลวงพ่อเดิม ผมดูว่าน่าจะเป็นปีแปดสองนะครับพี่ๆองค์นี้กระเช้าด้วยนะครับ มีกระเช้าด้วย นะครับใต้ฐานมีรอยจานนะเป็นกระเช้าเงินนะครับกระเช้าเงินนะ นี่ครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทครับพี่ๆลองดูนะเพื่อ ต้องตาถูกใจเท่าไหร่นะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจนะครับเพราะเดิม เป็นกระเช้าเงินนะพี่กระเช้าทำเงินนะ เอาแปดร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบเท่าไหร่เนี่ยสิบแปดนะครับสิบแปด สิบแปดเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับพี่เป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ ปิดตาเอาเป็นเนื้อชินนะเจ้าของก็เป็นพ่อเดิมนะผมก็ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะ นี่ครับ เป็นพระปิดตาน่าจะเป็นเนี่ยเป็นเนื้อชินแต่เจ้าของว่าเป็นพ่อเดิม นะครับเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆอันนี้ขอในราคานะครับขอในราคาหกร้อยบาทครับพี่ๆตรงนี้นะ เป็นพ่อเดิมปิดตาพ่อเดิมนะผมไม่แน่ใจ เนี่ยครับ ลองดูนะพี่ๆเผื่อถูกใจเท่าไหร่นะครับ ปิดตานะครับ รายการต่อไป รายการที่ เท่าไหร่นะ สิบแปด สิบเก้า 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 จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ สิบเก้า จะเป็น ผมว่าจะขึ้นอะไรนะ สิบเก้า สิบเก้า เป็นอันนี้ อ๋อ ลืมเลยนะครับ สิบใช่ไหม สิบเก้า สิบเก้า จะเป็นพระกิ่ง ปวเรศ เนี่ยครับ เนื้อนวะเลี่ยมเงินนะครับพี่พี่ พระกิ่งปวเรศ เนื้อนวะเลี่ยมเงินสวยงามมากๆครับพี่พี่ พระกิ่งปวเรศนะครับ เนื้อนวะเลี่ยมเงินนะครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่พี่ นี่ครับ เหมือนพิมพ์แต่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ พิมพ์แต่งหรือพิมพ์ไม่แต่งนะ องค์นี้เอา สองพันสองร้อย บาทครับพี่พี่ สองพันสองร้อย บาท เฉพาะค่าเลี่ยมนี่ก็จะ สองพัน แล้ว เหลือค่าพระเบาบางมาก พระกิ่งปวเรศนะครับ นี่พระกิ่งปวเรศ สวยงามมากๆ เฉพาะค่าเลี่ยมนะ เลี่ยมยกซุ้มแบบนี้นะ หนาๆ มันนี่เกือบเกือบ สองพัน มีแน่นอนครับ นี่ครับ เอา สองพันสองร้อย บาทครับพี่พี่ พระกิ่งปวเรศ เนื้อนวะโลหะนะครับพี่ นี่ครับ องค์นี้สวยงามจริงๆพี่ องค์นี้สวยงามจริงๆ รายการที่สิบเก้าครับ รายการที่ยี่สิบ นะครับ รายการที่ยี่สิบจะเป็น อันนี้ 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 รายการที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบจะเป็นพระหลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆ ประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับพี่ๆ โสธร ประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพ่น พ่นทรายทองนะครับ ออกเป็นทองทองแบบนี้เลยพี่ๆ องค์นี้เอา สี่ร้อย บาทครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ เอา สี่ร้อย บาท หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ หลวงพ่อพระพุทธโสธร เอา สี่ร้อย บาทครับองค์นี้พี่ๆ รายการที่ เท่าไหร่นะ รายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด มาอันนี้ ทีเด็ดทีใจนะครับพี่ๆ เป็นเหรียญเล็กนะครับ เหรียญแจกทานหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทอง สวยงามมากๆครับพี่ๆ สวยงามมากๆครับองค์นี้ อาจจะมีแบบขี้แมงสาบฉี่แมงสาบอะไรบ้างนะตามผิวเหรียญนะครับ องค์นี้เอา เจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาท เหรียญแจกทานนะครับเหรียญทำบุญแจกทาน นะครับเขียนว่าหลวงพ่อพรหมวัดพ่อพรหมนะครับข้างล่างนะครับ นี่ครับกระไหล่แห้งๆนะครับพี่ๆองค์นี้กระไหล่แห้งๆเลย นี่ครับกระไหล่แห้งๆเลยครับ อันนี้เจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญแจกทานนะยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ยี่สิบสองจะเป็น เอ่อเบี้ย ใช่ไหมผมไม่แน่ใจเขาเรียก มีประหลอดใช่ไหมเขย่ามีเสียงดังยี่สิบสอง เบี้ย เบี้ยเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ น่าจะเป็นทางหลวงปู่บุญหลวงปู่เจือนะหลวงปู่จือนะพี่พี่ นี่ครับ อันนี้เอา เบี้ย นี่ครับ เอาเก้าร้อยบาทแล้วกันครับเบี้ยนะ เบี้ยรายการยี่สิบสองเอาเก้าร้อยบาท รายการต่อไป รายการยี่สิบสามยี่สิบสาม อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่องค์นี้ก็สุดแชมป์เลยสวยงามมากๆครับ นี่ครับเป็นพ่อเงินนะครับพี่ๆยี่สิบสาม นี่ครับสวยมากๆเลยครับ นี่ครับเนื้อจะเป็นเนื้อทองเหลือง เหลืองอมเขียวเก่าๆนะครับ นี่ครับลองดูนะพี่ๆยี่สิบสาม พระแกะตลับมานะพี่ๆโอ้โห ฟอร์มบึกบักมากครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาหกร้อยบาทนะครับ ยี่สิบสามนะครับเอาหกร้อยบาท ยี่สิบสี่ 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 ยี่สิบสี่อ๋อลืมเลยครับพี่ ยี่สิบสี่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ยี่สิบสี่เป็นปู่ทวดพุทธซ้อนนะครับพี่พี่ สวยงามมากๆครับอันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่ ยี่สิบสี่ปู่ทวดพุทธซ้อนนะครับเอาสี่ร้อยบาท นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทโอเคขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ติดตามกันพอสมควรนะครับพี่ๆก็เออลืมเลยนี่ตรงนี้อันนะเมื่อวานขึ้นไปไม่ครบ นี่ครับเป็นพ่อกันนะครับเป็นพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับพี่ๆ องค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลย รายการยี่สิบห้าแล้วกันครับทิ้งท้าย ที่พ่อกันนะครับ นี่ครับ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆรายการสุดท้ายนะครับพ่อกันนะ สวยงามมากๆครับ เอาห้าร้อยบาทลองดูนะพี่ๆโอเคขอบพระคุณมากครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ